ดูอีกหนึ่งปัญหาเข้าสู่หน้าแล้งปัญหานี้นี่เข้ามาสู่ภาคเหนือทุกปีครับนั่นก็คือไฟป่าหมอกควันและที่สำคัญก็คือฝุ่นละอองขนาดเล็ก
อืม ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ครับล่าสุดครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับหมอกควันได้ปกคลุมทั่วเมืองเชียงใหม่ครับมีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานกว่า หกสิบ สถานีครับสูงสุดนะครับที่อำเภอดอยเต่ามี พี เอ็ม สองจุดห้า วัดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพครับ คุณผู้ชมครับสภาพท้องฟ้าในตัวเมืองเชียงใหม่ของวันนี้ครับถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันจากการลักลอบเผาป่าและพื้นที่ทางการเกษตรกระจายตัวหลายอำเภอครับทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นลดลงและมีสภาพขุ่นมัวจนมองไม่เห็นวัดพระธาตุดอยสุเทพ ขณะที่เครื่องมือวัดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ติดตั้งไว้ตามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆและโรงพยาบาลนะครับพุ่งสูงขึ้นเกินค่ามาตรฐานโดยที่ตำบลช้างเผือกครับค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรตำบลศรีภูมิ หกสิบสาม ไมโครกรัมลูกบาศก์เมตรนะครับและตำบลสุเทพ หกสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วนที่บริเวณโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ครับค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ หกสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและที่สูงสุดครับอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแอนอำเภอดอยเต่าค่ามลพิษอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพครับ
ทางด้านของนายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พร้อมขึ้นป้ายเตือนนะคะว่าถ้าหากธงสีเขียวนั่นคืออากาศปกติ ธงสีเหลืองค่ะคุณภาพอากาศปานกลาง ธงสีส้มมีผลกระทบต่อสุขภาพ และธงสีแดงมีผลกระทบต่อสุขภาพรุนแรง ทำให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงและผู้สูงอายุรวมถึงผู้ป่วยเรื้อรัง เด็กเล็กนะคะ งดออกนอกอาคารและงดออกกำลังกายกลางแจ้งหรือใช้แรงงานหนักค่ะ
ก็จะมีข้อแนะนำ ในการปฏิบัติตัว ซึ่งจะปรากฏอยู่ ในรายละเอียดนะครับ โดยรวมโดยสรุปโดยย่อก็คือว่าให้หลีกเลี่ยง การ ทำกิจกรรมในพื้นที่กลางแจ้งตามระดับของฝุ่น ถ้าระดับมากก็ให้เลี่ยงเลย นะครับ ถ้าระดับน้อยก็ให้ทำได้แต่พอควร ที่สำคัญก็คืออุปกรณ์ป้องกันตัวเอง หน้ากากนะครับ หน้ากากก็จะเป็นหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นะครับ ที่จะเป็นหลัก ถ้าหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ไม่สามารถจัดได้หาได้ หรือว่าใส่แล้วจำนวนชั่วโมงที่ใส่ได้จำกัด ก็สามารถที่จะใช้หน้ากากทางเลือก เข้ามาได้ ซึ่งก็เป็นหน้ากากอนามัยนะครับ หรือเป็นหน้ากากที่มีไส้กรอง หรือเป็นหน้ากากผ้าก็ยังได้
ก็